เห็นหน้าก็ขี้เกียจเลย มันก็จะเลยแล้วเมื่อวานก็ไม่เจอไปไหนมา โอ้ ลมทะมั่งรถนะ ไม่ใช่ลูกกับข้าว
ห้อยไว้ที่ขานี้
โอ้ยอะไรแล้ว เอ้า
ใช่ อืมเป็นน้องที่ดีเลยตอน
ดูดูมองหน้า
ไอ้เจ็บเลย
ไปเลยไม้ทิ่มคอนะ ไม้ทิ่มคอนะ โอ้กระจกรถนี่มันเป็นอย่างนี้นะแล้วก้มแล้วเงย รถมาข้างล่างไอ้แดง แดงรถมาข้างล่าง เดี๋ยวรถชนจนได้ ชนไอ้ทั้งวันนั้นกระเด็นปิ้ว วิ่งใต้ต่อ เอาไป เอาไป
โอ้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 
อือหือ
โอ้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  เออวิ่งไหวแล้วเว้ยวิ่งไหวเว้ย
มาตรงนู้นลูกไม่ต้องมาตรงนี้
วิ่งไหวแล้วเว้ย วิ่งไหวแล้วเว้ยเออเออเออก็จะไปก็วิ่งตามไม่ไหว
มันล้ม
เฮ้ยมาลูกมา
มา มาให้แม่จับดูซิมันเป็นยังไง มา รถมาอู้รถมาบึ้มบึ้มบึ้ม รถมาบึ้มบึ้ม
โอ้โอ้กลัว
โอ้ยกลัวรถกลัวรถ
อันนี้ลูกมา
ไอ้ดำไป โอ้โห โดดเหยียบลัง ฝ่าเท้า ไปเลย ลงก่อนเดี๋ยวข้าวให้ไอ้ดำกินดำมา ดำมาลูกมา ข้าวเลือไว้ทุ่งหนึ่ง ดำมาลูกมา
โอ้ยพ่อปลูกไม้นี่
โอ้ ดำมาลูกมา จับถ่ายนี่ถ่ายมันที่มันอ่ะ เดี๋ยวไปกด จับข้างๆนี่อย่าไปโดนปุ่ม ใช่ไม่ในเดียบอกแบบ มาลูกมา ดำมานี่ลูกมา นี่เอาข้าวให้กินจะได้อิ่มอิ่ม อย่าถ่ายเข้าไปในบ้านเขา ติดลิขสิทธิ์ ถ่ายตามลง เห็นแต่มา โดนบ้านเขาไม่ได้ เขาไม่อนุญาต มา มา มาลูกมา มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาลูกมา มานี่ มานี่ นี่ มาลูกมา มากินเลย มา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  โอ้ย เดินหน้าก้าวถอยหลังก้าวมาเร็วๆ มา มากิน มาลูกมา มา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  มาเร็วเร็ว กลัวรถอีก มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว มากินข้าวเร็วเร็ว มาสิ เร็วเร็ว กลัวรถ
ใหญ่
กินข้าวเยอะๆลูก กินข้าวเยอะไม่ตายง่ายหรอก โอ้โห มาเจ้นเลย หมดแล้ว มาหมดแล้ว มาพวกนมอ่ะ เอาลูกหมดแล้ว เอานมไป อ่ะ
เอาเหยียบขึ้นเลย
ไปลูกไป ไปเลย แน่ ทิ้งทำไมล่ะไปกินนู่น นี่มา
ไม่กินแล้วก็ได้
กัดโดน โดนถ้วยเขานี่ อ่ะ กัดโดนถ้วยเขาไม่เอาเลยอ่ะ น่ะ ไม่มีปัญญาแก้ไอ้ดำอ่ะ ติดคอตาย น้ำน้ำโดนน้ำลายไอ้ดำ ไม่เอาแล้วพอแล้วไปกินนม เอ้ยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วโบเบโบเบโบเบ ให้ไอ้ดำกินให้หมดก่อนหนูอย่าไปแย่งมันนะ มันกินข้าวมั่ง โอ้ยหก เทมาเทไปข้าวหกหมด ถ้ามีแรงยันแล้ว อ้าวไก่ล่นไปที่ที่ล่างตีนไม่เห็น หมดยังลูกหมดยัง หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ปากไม่กงทุ่งสักที อ่ะ หมดแล้วลูก
อีกวันก้อนนะ
ข้าล่างมีแรงยันแล้วนะข้าหน้าเมื่อวานมันไม่มีแรง
ไม่รู้จักหมดเลย
ไม่ยากก็แต่ไม่ยากคุย เจอหน้าก็ยัก หน้าใส่นะ พอแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว ได้แล้วนะ
ไว้ให้คนมั่ง มันตะแคงคอมอง
ไปกินนม
เย้ฉันตะแคงคอ
ไปกินนมไปลูกไป ไม่ไปแล้ว น้ำมันล่นเกยอีกแล้ว โอ้ยางรั่วน่าจะน้ำมันหมด ตายแน่คันนี้ ยาง ตึงนะไอ้ดำ ทางตั้งกว้างมันวิ่งลงมาดู นี่ ไม่วิ่งตามเลยนี่ แย่จัด ไม่ได้ให้เลย ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ เอ้ย อันนี้หน้าเหมือนไอ้พ่อมเลย หน้าฟันอะไรมันหน้าแบบ หน้าเหมือนไอ้นี่นี่ในติ๊กต็อก ขี่รถถ่ายแล้วไม่ได้เรื่องของเพื่อน ปวดหัว